สวัสดีครับพี่น้อง มาครับผม มาผ่อนคลาย หน่อย ไวน์ขาวนะครับดองสมุนไพร เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ ทำกับข้าวกินนะครับวันนี้จะเป็นทำแกงหน่อไม้ใส่ เห็ดเผาะนะครับผมเห็ดเผาะเห็ด ไคร่นะครับแต่ว่า ก่อน ที่จะทำ กับข้าวนะครับ ขอชิมก่อนนะครับขอชิมไวน์ขาวหน่อยนึง โอเค ใส่ปิ้งครับไวน์ขาว บรรยากาศฝนตกนะครับเหมาะมากเลย นี่ครับ ดองสมุนไพรนะครับผม นี่ก็เป็นสมุนไพรดองน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งป่า เข้มข้นนะครับผมนี่เลยเข้มข้น กินเป็นยานะครับผม เดี๋ยวลองชิมก่อน ดู เดี๋ยวชิมเสร็จก็จะไป ทำแกงหน่อไม้แล้วนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ โอเคครับผมไปทำแกงหน่อไม้กันเลย ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการเผานะครับ เผาตะไคร้นะครับ เผาตะไคร้เผาพริก หอม กระเทียมนะครับ เพื่อ ให้มันหอมนะครับ ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเขาเผาหรือว่าไม่เผานะครับแต่ส่วนตัวผมเผานะครับ เพื่อให้ มันออกมาหอมนะครับผม ถ้าไม่เผามันไม่หอมแกงหน่อไม้ส่วนมากจะต้องเผานะครับ ก็ประมาณนี้ครับใส่แค่นี้พอแค่นี้ก็ อร่อยแล้วไม่ต้องใส่เยอะ ทำเครื่อง ใส่แกงหน่อไม้กันครับอันนี้ ตะไคร้ครับตะไคร้ที่เราเผานะตะไคร้ซอย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ แล้วก็ตำเลยตำให้ละเอียดเลยนะครับ สำหรับตะไคร้ สูตรใครสูตรมันครับไม่มีสูตรตายตัวสำหรับการทำกับข้าว ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับตะไคร้ถ้าตำนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นหอมกระเทียมที่เราเผาไว้นะครับแล้วก็พริก ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ ผงชูรสครับนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ตำเลย แล้วแต่นะครับอันนี้จะตำละเอียดก็ได้จะตำแบบหยาบๆก็ได้นะครับ กินง่ายดีครับตำแบบละเอียดนะ ไม่ต้องกลัวโดน พริกไม่ต้องกลัวโดนอะไรนะครับ โอเค เครื่องแกงก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเราก็ หน่อไม้นะครับเทไปเลยหน่อไม้นี่เราต้มไว้แล้วนะครับ ต้มไว้ ในตั้งแต่คลิปก่อนนะที่ เราไปหาแตงไร่แล้วก็กลับมาได้หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ ไม้หกนะครับแล้วก็ผมก็ต้มแล้วก็มาไว้กินที่ทำงานนะครับอันนี้เลย ทีนี้เราก็ไม่ต้องแกงนานนะครับเพราะว่าหน่อไม้มันค่อนข้างจืดแล้ว นี่ก็ เอาน้ำยานางนะครับใส่เลย ตองด้วย ชึบ มันไม่ลงเพราะมันมีกาก ใส่หมดก็ได้ ใส่หมดเลยต้องเบาๆนะครับมันมีกาก โอเค โอเค นะน้ำเยอะหน่อย อร่อยดีนี่ก็ไปตั้งไฟเลย โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ก็รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวค่อย ปรุงกันต่อครับผม ตอนนี้ หน่อไม้ของเราแกงหน่อไม้ของเราก็เดือดแล้วนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรเลยนะ นี่นะครับ เดือดแล้ว เดี๋ยวจะใส่เห็ดเลยครับ นี่ครับผม ที่เราจะใส่คือเห็ดเผาะกับเห็ดไคร่นะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค ใส่แล้ว เดี๋ยวก็จะเอาเครื่องที่เราตำไว้มาใส่ต่อนะครับผม หอมมากเลยครับผม หอมผุดผุด นี่ครับ ตามด้วยเครื่องปรุงของเราใส่ลงไปเลย ชืบชืบชืบ นี่ กับข้าวบ้านๆนะครับผม รับรองได้เลย อร่อย ชืบเอาเข้าไป ให้หมด ตักให้หมด ตักให้หมด หอมมากๆ นี่ครับ น้ำล้างครกอีกครับผม ไม่นำใจ น้ำล้างครกเข้าไปเลย ชืบ ไม่ใส่แค่ครกก็พอครับ แล้วก็คนคนคน ไม่ต้องปิดฝานะครับ ไว้งี้แหละ ยังไงครับ น่ากินไหมกับข้าวบ้านๆ หอมมากๆ แล้วก็ปลาร้านะครับผม 1 ทัพพี 2 ทัพพีใส่ลงไปเลย โคเลโคเล ยิ่งใส่ปลาร้ายิ่งหอมนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ เดี๋ยวก็เอาใบแมงลักใส่ก็จบเกม ขอชิมก่อนนะครับผม สุดยอดมากๆ สุดยอด อร่อย อร่อยเหาะ ข้าวเหนียวก็อร่อย กับข้าวเจ้าก็อร่อย ไม่ได้ซื้อฟักซื้ออะไรมาใส่นะครับ ฝนตกนะครับ เลยไม่ได้ใส่อะไรเลย หอมไหมครับ ได้กลิ่นไหม โอเคครับผม รอมันสุก อีกสักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ใบแมงลัก ไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยเลยครับผมตอนนี้ เกือบลืมนะครับผม เกือบลืมใส่พริกหยวกของเรา นี่นะครับ กับพริกที่เราเผาไว้ นี่เลย ใส่ลงไปก่อน ค่อยใส่ ใบแมงลัก อร่อยมาก โอเคครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนี่เลย ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย ชึบชึบชึบ นี่เลย ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวด้วยนะครับ ผมหาไม่ได้นะครับ ผมอยู่ในเมืองไม่ค่อยมีหาไม่เจอเลย แต่ใบแมงลักพอหาได้อยู่ โอเคครับผม จบเกมเลยอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม จบเกมยกออกจากเตา มาครับมาตัก แกงกินข้าวกันดีกว่า นี่เลย หอมมากๆเลยครับยิ่งใส่ใบแมงลักเข้าไปนะ บอกเลยว่าสุดยอด เป็นไงบ้างครับนี่เลย หอมๆกินกับข้าวนี่สุดยอดมากเลยครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ